เรื่องวัคซีนนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ย มีประเด็นเรื่องนายกรัฐมนตรีฉีด เข็มสาม
แต่เป็นคือเข็มสามนี่ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น แต่เป็นเข็มสามหลังจากที่ฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็ม
อ่า นี่แหละ นี่มีคนอ้าวแอสตราสองเข็มแล้วมันก็โอเคไม่ใช่เหรอทำไมนายกต้องเข็มสามด้วย
อ่าค่ะ
นะ เมื่อวานนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลก็ให้สัมภาษณ์ หลังนำคณะฉีด booster dose วัคซีนไฟเซอร์ให้กับนายกรัฐมนตรี โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตเนี่ยนะครับเป็นผู้ฉีดให้ซึ่งเอาละอาการนายกก็ก็ปกตินะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นการฉีดตามกำหนดหลังจากฉีดแอสตราสองเข็มครบหกเดือนและนายกจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ นักข่าวถามว่านายกเป็นคนแรกๆที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาสองเข็มและ boost ด้วยวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามใช่หรือไม่นะครับท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าถือเป็นคนแรกแต่จะมีบุคลากรทางการแพทย์ได้รับการฉีดด้วยในสูตรนี้ต่อไปนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็ก็ชัดเจนเพราะว่านายกเนี่ยฉีดมานานแล้วเป็นคนแรกๆที่ฉีดนี่ก็หกเดือนแล้วเข้าไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ